อ่าสวัสดีครับพมกับผมโมยแล้วนะครับผมกับ Property Wall at Walls ในพาร์ทแคมเปญที่2แล้วนะครับผมโอเคมาครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องราวต่อของคนหาลินเลอร์นะครับผมหลังจากคราวที่แล้วเราได้รับการช่วยเหลือออกมาจากเกาะนะครับผมเปเรลูและผมเคยได้ยินอยู่เคยได้ยินอยู่ ไรูน่าจะเป็นแบบหนึ่งในแบบยุทธาการที่แบบนองเลือดมากเลยน่าจะใช่นะเตอร์วิสิสนตอ็์เวลาแล้วดีสิบห้า l น c This is it, Miller. o เลิก Okay. อมันปกลุ่มเขาไว้เราจะผ่านไปด้วยกันไปครับ There <they> นั่นไง b a s t s ain't gonna know w h a พวกนั้นมันไม่รู้เลยว่ามันจะโดนอะไรเกิเหี้ยพวกพวกหาเรือแม่งยิงระเบิดใส่แม่งสองวันแล้วแนวต้นไม้เอาไอเดี๋ยวนี้พอเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ยนั่นพวกเราเน่ยนะเกิเหี้ยว่ะด เอวีทีโดนโขมหัวเข้าไว้โอเคไหมนี่สิบปีโอ้โหนี่เกมเป็นสิบกว่าปีแล้วผมภาพยังสวยอ่ะยังสวยเหมือนเดิมเลยตอนนั้นแบบตื่นตาตื่นใจเลยไอ้เย็นเราไปจากไอ้ที่นี่แล้วเนีย เฮียฮึติดปากาลังแม่เลยเอาเฮียจะให้เปิดไอ้นี่นะผมเปิดลางเปิดไอ้นี่อะไรเหมือนเหมือนบานทับอ่ะติดเรือเฮียเพื่อนตายดูได้ตัวลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยรอดี๋ยวเฮียตอนนี้แขนเละหมดแล้วโดนโดนคนหนักโดนคนหนักกลดยิงหนักมากให้ใช้อะไรคนะหก เลี้ยดิโอรเก็ตไสร้เหนไมเล้ากไปรบทกนที่รวเรวต้นไม้เร็วเฮ้ยมาจากไหนกันวะ Don't let him get a fix on you! bye bye Bye, There wasn't supposed to be any resistance! the rocket strike should have softened him up! Stay down! What do we do? Hmm... Shit! down! MG the Poured… Yeah. <popping favour> the fly Use them if you have to. Uh, ah. Pick it up! We'll uh, we push through like the ride. We'll push through the we are push through the ride. โอปะาอะ้างเต็มเลยไปโอไปมองบอลมองบอลไปไปถุงบอลมือมึไอันนึงเปอไรเพื่อนเ่ยเออเออจะตายครบ ไปเฮียแม่งมาบันไซกูกเฮียแม่งมาปนต้นไม้

ันมายเี่ยมันไต่แล้วมันไต่แล้วมันไตไรมต่ไตมันไม่ได้แปลว่าแบบเหมือนแบบไอ้นี่นะเหมือนแบบ ไอเนี่ยอะไรวะบันไทมันมันไม oh. ่ใช่เหมือนแบบทำอะไรที่เรียกแบบว่าอีซี่บัตรมันแปลว่าเหมือนแบบองค์จักรพรรดิจุนเจริญนะครับผมบันไทองค์จักรพรรดิจุนเจนน่าจะใช่นะมีความหมายอะไรกันะมากไปก่อน โรบกักเลอร์ clubs. งานดีมากจบเร okay. uh huh. ื่องนี้เคลียร์เร oh, yeah. ื่องนี้กันขึ้นไปข้างบนเคลียร์หมดนะยังหมดแล้วเฮ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ใช้อันนี้ก่อนแล้วกันเชียร์ปืนเชียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดตายตายตาย Đi đi! Đi đi lốt. Ai tai. Ai hạ một, phải lốt thắng Rồi đây ăn Đi

จตาก่การไปดีรอบๆรอ,อคำทั้งจากผู้พ,พันเหรอแล้วตอนไหนอะเร็วๆนี้พอโดนกี้เฮี้ยอะไรอะเฮี้ยจ้าเฮ้ย,ยจา้ยจาไม่เซอร์วีเวนไม่จะไม่เ,เป็นไรเฮี้ยเฮี้ยตายแล้วจ้าเราโดนดังสรุปคือจา้าเซอร์วิีเวนตายนะครับผม แล้วใครจะขึ้นมาเป็นต่อก็น่าจะอาจาร์ลูบักขึ้นมาเป็นต่อครับมี่เปิตั้งากายาน<ด>นี้มันจะสนามบินเปรูรที่คือมันจะทำลายเครื่องบินอเมริกาครับผมอันนี้เราจะต่อเลยนึกคลิปมันน่าจะสั้นไปนะฮาร์ดแลนดิ้ง Arrangements are being made to take his body back to the States. I thought Sullivan would make it through for sure. We let our guard down, We can't let it happen again. So, what now? We just got a tight hold on pretty much everything to the west. Tojo, man, home, right we so this the We take the gun We're gonna We regroup with the 5th when we're through the swamp. อาจจะนี so, oh, <huh ่น่าจะว่าพวกเราอาจจะเสียคนไม่เยอะนะครับข้อดีเฮียนี่น่าจะโดนยิงเมื่อเช้าไฟยังไหมอยู่เลยมองหาคนนี้ยังรอดเลยโอ้ไม่มีอะไรก็ไม่รู้เฮี้ยกเปิดปืนเฮี้ยแม่งกระรักเฮ้ยเฮ้ยนีย เตอ้แม่งใส่กลับระเบิดไว้ที่ศพคนตายเอออยู่แล้วแหละไอ้เตี้ยแต่ว่ายังเหลือเตียเลยไปหมดยังโหลดเเราคิดว่าเราน่าจะมาช้าไปนะเหมือนว่าอ้วยที่ห้าแม่งกำลังมาจัดก,การแล้วนะครับเฮ้ยไปไปไป รถคุณบาโค้ดดี Mm-hmm. <laughs> ตาอีกเกมกพักเหรอเอาเี่ยอะวะือ,อปืนไฟปืนไฟจะดา,กกาเอาเงี่ยปืนเที่ยเลไวะได้าสาธีตเงี่ยเกมพักนะยังจ้าจะบังคับครับโอ้ได้เงียหลอไม่ายโอ้กู้ยืมเลยละกันปืนไฟมึง อปือไปงเร็วสนามบินเอ้ะฐานลานบินนะผมยหนานีไปไป้ยแม่ง

ไอ้เหี้ยแม่งรอดักพวกเราอยู่แล้วเฮ้ยศัตรูแม่งสางกำลังไว้ตรงที่ตึกโอ้ยเหี้ยแม่งตาดเลยไปไปไปรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเราอบข้างเลยเราอบข้างเราอบข้างอมข้างลบันลบันลบันไปไปอบข้างเต็มเลย คุณไปเข้าไปเผาแม่งเลยไปไปไปลดบาลลดบลต่อค่ให้ไป,ไป,อไปโอ้ยหมดเจียบเจยงนี้ละไปเฮ้ยยังมีอ,อ,อีกเหรอไหนไหนอ๋อนี่เียอโผว่าเพื่อน นี่เก็บไหมไม่มีไปขึ้นบันไดอมไม่เียม่ไ่ง่ายแน่ก็ไหรอแต่เราทำได้ไม่มีอะไรเดืร้อไม่ได้เรารือเรีนไวิโอที่ไปไปไ โดนรถถังไอศอร์ตายเลยรอบหนึ่งนะครับผมจะพยายามเล่นให้ไม่ตาย hey, นีก็วิ่งมัวเลย่อ้วห hey, เห็้ย <Hey. S 1> oh, hey, hey, hey. ตายกู You think it'll be easy? It never is, but we can do this, Pulaski, okay? <sighs> กดไป ใช้เป็นประโยชน์ใช้เป็นประโยชนะยะ์ การบินแม่งดีครับเราต้องสำเร็จไม่ได้ เพื them, sort of <t ort> ่อนเพื่อนเฮียโทษไอสตากูยิงเพื่อนเฮียกูยิงเพื่อนเอสตสกูไม่รู้ดีมากมารีนส่งคำให้ผู้พันกอร์ดอนเร็วคุณแม่งเกอบพลาดแล้ว้ว จ่าครับเรามีปัญหาแล้วมีกำลังเสริมของทหารญี่ปุ่นมาจากทางตอนเหนือของสนามบินต้องการแอร์ซัพพอร์ตด้วยได้ครับรับทราบทุกคนอยู่ในตำแหน่งเราต้องอ๋อเราไอ้เหียเราต้องเราต้องกันที่นี่ไว้ให้ได้นะผมมาไอ้สัตว์มามามาโอ้ยนี่ปืนหันชั่ ไอ้เหี้ยโคตรยากอะ่ะโอ้โหเฮียเราต้องมาเล่นใหม่อเหี้ยรีผัดเลยรีผัดเลยถ้าเกิดแบบจะตายผมจะรีปลอมก่อนละกันขนาดผมเล่นแบบแค่แบบดิบล่าฮะวนะิ่งไม่อยากนึกเลยว่าถ้าเกิดเล่นแบบนี้ไปแล้มันจะเป็นยาาังไงน่าจะหมดแล้วนะ สนามบินถูกยึดไว้แล้วขอรับทราบรับทรบาบเปลี่ยนย้ำเรายึดสนามที่เปนรููดได้แล้วนะครับผมอโอเคก็จบกันแค่นี้นครับผมพาหน้าเป็นของโซเวียตแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันพาหน้านะครับผมสำหรับวี้สวัสด,ดีครับ